โอเคทุกคนคลิปนี้เราจะไม่พูดพร่ำอะไรมากนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาแจ้งข่าวลือทั้งหมดที่เราไปอ่านมาที่เราได้ยินมาที่เราไปเห็นมาเกี่ยวกับศึก Royal Rumble ที่จะมาถึงในวันอาทิตย์นี้ ศึก Royal Rumble ประจำปี 2022 ตรงกับบ้านเราวันที่30 นะครับ เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งเขาก็เป็นวันเสาร์วันที่ 29 นะฮะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์ เพราะว่าเวลาห่างกันประมาณ 12 ชั่วโมงนะฮะ รับชมกันได้ที่ WWE Network เลย เนื่องจากปีนี้รู้สึกว่าจะมีตำนานเข้าร่วมมากมาย แล้วก็อาจมีการคาดเดาเป็นต่างๆ นานาว่าจะมีคนนู้นคนนี้คนไหนมา return ในสังเวียนใน Royal Rumble หรือเปล่า ซึ่งก็แน่นอนว่านักมวยปล้ำคนที่หายไปหลายเดือน อาจจะกลับมาก็ได้อย่างเช่นเบลลี่อาซึกะ หรือว่าเลซี่อีแวนที่ลาไปคลอดลูก โดยทั้ง 3 คนที่พูดมามีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดที่จะปรากฏตัวในศึก Royal Rumble สำหรับคนอื่นๆที่อาจจะ return นั่นก็คือรอนดา ราวซี่เนื่องจากเราไปเห็นรายงานของ Fightful เป็นรายงานเกี่ยวกับข่าวมวยปล้ำอะไรต่างๆ โดย Fightful รายงานว่ารอนดา ราวซี่จะกลับมาในศึก Royal Rumble นี้ ซึ่ง WWE ก็กำลังเตรียมการให้เธอกลับมาอยู่ ที่จริงรอนดา ราวซี่จะกลับมานานแล้ว แต่ว่ารอนดา ราวซี่กลับท้องซะก่อน ตอนนี้ก็คลอดลูกทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังว่าเธอกำลังคงฟิตร่างกายเตรียมพร้อมที่จะกลับมาปล้ำแล้วนะครับ รอนดา ราวซี่ปรากฏตัวครั้งล่าสุดในศึก WrestleMania ครั้งที่ 35 นะครับ ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่เธออยู่ในสังเวียน WWE นะครับ ซึ่งเธอก็แพ้ให้เบกกี้ลินช์ไปในคู่เอกของ WrestleMania ครั้งที่ 35 นะฮะ โดยมีเธอชาร์ลอตแล้วก็เบกกี้หลายคนอาจจะจำแมตช์นี้กันได้นะฮะ หลังจากนั้นรอนดา ราวซี่ก็หายไปเลยไม่ปรากฏตัวทาง WWE อีก แต่ว่าช่วง pandemic ที่ผ่านมานะฮะ ช่วงโรคระบาดที่ผ่านมาในอเมริกาก็ถือว่าร้ายแรงอยู่ ซึ่ง WWE ก็ปลดนักมวยปล้ำออกไปจากสมาคมหลายคนอยู่นะฮะ หลังจากที่เกิดเขาเรียกว่าแบบแจกซองขาวเพื่อลดค่าใช้จ่ายในสมาคม ว่ารอนดา ราวซี่ก็คือเป็นอีกคนหนึ่งที่ WWE ยังไม่ปล่อยตัว เพราะว่าเธอเป็นตัวสร้างเงินให้กับสมาคมอย่างเช่นกับบร็อกเลสเนอร์อะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากเคยเป็นนักมวย UFC มาก่อน ชื่อเสียงอาจจะถือว่าขายได้อะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องรอดูว่ารอนดา ราวซี่จะกลับมาจริงๆไหม อันนี้เป็นแค่ข่าวลือนะครับ ฟังหูไว้หูทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดในคลิปนี้คือข่าวลือฟังหูไว้หูนะฮะ ไม่ได้การันตีว่าจะเกิดขึ้นจริงๆ คนต่อมานั้นก็คือเพจนะครับ รายงานมาหลายอาทิตย์แล้วแหละว่าเพจอาจจะกลับสู่สังเวียนมวยปล้ำในศึก Royal Rumble ก็เป็นไปได้สำหรับแฟนๆของเพจนะฮะก็ฟังหูไว้หูนะครับก็อย่าเพิ่งเชื่อเช่นเดียวกัน คือเพจนะฮะมีอาการบาดเจ็บใน House Show นะฮะในปี 2018 ที่ซาชาแบงค์ไปถีบหลังของเธอทำให้เธอมีอาการบาดเจ็บนะฮะทำให้ต้องเลิกปล้ำนะฮะทำให้เธออดเข้าร่วม Royal Rumble ปีแรกไปนั่นก็คือปี 2018 โดยอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนะฮะก็มีคนที่บาดเจ็บแบบนี้คล้ายๆกับเธอ เช่นเอดแดเนียลไบรอันหรือว่าชอนไมเคิลนะฮะแต่ว่าก็คือว่าบาดเจ็บแบบเนี้ยก็คือมันรักษาหายได้แต่อยู่ที่ว่าระยะเวลาในการรักษาน่ะมันจะกี่ปีกี่เดือน แบบนานเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งนักมวยปล้ำชายที่พูดมาทั้งหมดก็คือรักษาอาการบาดเจ็บหาย แล้วก็กลับมาปล้ำได้ ซึ่งจากรายงานที่อ่านที่ฟังมาเนี่ยก็คือเพจนะฮะ ทางคุณหมอได้แจ้งว่าเพจสามารถกลับมาปล้ำได้แล้ว ร่างกายหายดีแล้วนะฮะ แต่ว่า WWE ก็ยังไม่อยากให้เธอปล้ำเยอะนะฮะ เพราะว่าอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะฮะ เพราะว่าเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาก็กลัวแบบอาการบาดเจ็บมันเกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เธอปล้ำเยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่เพจก็ยินดีนะฮะ และก็มาดูกันว่าในศึก Royal Rumble เพจจะปรากฏตัวขึ้นมาปล้ำหรือเปล่านะฮะ ปีนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์เยอะนะฮะ ทั้งการกลับมาของนักมวยปล้ำที่หายไปนาน นักมวยปล้ำที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บ แล้วก็นักมวยปล้ำในตำนานอีกมากมายนะฮะ เช่นลิต้า ซัมเมอร์เรย์ โอ้มิเชลแมคคูหลายคนนะฮะ อีกปีหนึ่งที่น่าลุ้นและก็น่าติดตามมากๆเลยสำหรับศึก Royal Rumble ปี 2022 ก็มีข่าวลือเล็กๆน้อยๆหลุดออกมาอีกนะฮะว่าชาร์ลอตแฟร์อาจจะไปเจอกับลิต้าในศึกเรสเซิลมาเนียนะฮะ อันนี้ก็แฟนคลับเขาลือกันนะฮะ ยังไม่มีการันตีว่าจะเป็นจริงหรือไม่จริงนะฮะ ก็ต้องมารอดูกันครับว่าหลังศึก Royal Rumble ทาง WWE จะมีทิศทางเนื้อเรื่องเป็นยังไงต่อไป